10 อันดับภัยพิบัติธรรมชาติที่คร่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก อันดับที่ 3 เหตุการณ์แม่น้ำแยงซีล้นตลิ่งในปี 1935 ในช่วงฤดูร้อนปีค.ศ. 1935 บริเวณพื้นที่ลาดลุ่มแม่น้ำแยงซี มณฑลอานหุย มณฑลหูเป่ย และมณฑลเจียงซู ได้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายเดือน ทำให้มีปริมาณน้ำสะสมในแม่น้ำแยงซีจำนวนมหาศาล จนทำให้น้ำเกิดการกัดเซาะตลิ่ง และการพังทลายของเขื่อนดินแบบดั้งเดิม มวลน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือน พังเสียหายนับแสนหลัง พื้นที่เกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์ถูกน้ำท่วมอย่างรุนแรง ระบบคมนาคมทางบกและทางน้ำถูกตัดขาด โบราณสถานหลายแห่งถูกน้ำกัดเซาะและพังทลาย เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 145,000 คน บางแหล่งระบุว่าอาจสูงถึง 200,000 คน เมื่อรวมผู้เสียชีวิตจากโรคและอดอยากหลังน้ำลด การขาดระบบเตือนภัยในสมัยนั้น เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก